วันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จภารกิจ mod Tinker mod หลอมแร่กับผมที่แปลงร่างมาเป็น Huggy มาช่วยทุกคนโดยใช้ประโยชน์บางอย่างจากพลังที่ได้มาพลังหัวใจแห่งเพชรที่จะทำให้ Huggy นั้นเสกเพชรขึ้นมาได้ Huggy กับเพื่อนๆจะต้องช่วยกันทำภารกิจของ mod หลอมแร่ให้สำเร็จมาดูกันดีกว่าว่าในคลิปนี้มีภารกิจอะไรบ้างและเราจะทำมันสำเร็จหรือไม่ Huggy กับการทำ quest เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันก่อนไปทำภารกิจอย่าลืมให้กำลังใจ Huggy ตัวนี้ไลค์คนละครั้งติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปดูกันเลย เป็นกันไหมมือถือค้างช้าหรือเป็นตอนเล่นเกมพี่ขอแนะนำแอป iClean มีระบบเร่งความเร็วเกมช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังทำให้รันเกมได้อย่างเต็มที่ลื่นไหลไม่ค้างและไม่กระตุกมีระบบล้างไฟล์ขยะช่วยลบไฟล์ขยะออกไปจากมือถือหมดปัญหาพื้นที่ความจำเต็มและมือถือจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมีระบบสแกนและกำจัดไวรัสช่วยสแกนและกำจัดไวรัสภายในโทรศัพท์ยังไม่พอวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้ทาง iClean มีกิจกรรมแจกรางวัลเพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอป iClean และเข้าร่วมกิจกรรมเก็บบัตรให้ครบทั้งหกใบและก็รวมบัตรแค่นี้ก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลเพชร Free Fire และเกม Minecraft แท้สามารถโหลดได้ทาง Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วอย่าหมดปัญหาอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะ ยำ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 เฮ้ยไอเฮฟวี่อ้วนโอ้
โอ้ยอย่า เออมั่งหน่อยนิดนึงยังดีอยากรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงอื้อเสียงดังไม่ได้เพราะว่าไมค์ของฉันมันจำกัดพลังของฉันไว้อยู่
อ๋อสวัสดีน้องๆหนูๆด้วยพบกับโซเจอร์ที่กลายร่างมาเป็น Huggy อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้มาเหมือนเมื่อก่อนเราจะมาเล่น mod กัน mod Tinker mod ผสมแร่
โอ้คุณคุณนะไอ้มอสตัวเนี้ย
ใช่และนี่ก็คือ Tinker ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วส่วนหนึ่งนะต้องแอบสร้างไว้ก่อนเพราะว่ามันใช้เวลาในการหาหมักหมัก
Mod มันชื่อ Tinker Construct เลย
อันนั้นชื่อเต็มอ่ะคุณรู้เยอะสุดในเนี้ยคุณเป็นพระเจ้า
ไม่ไม่มันคือชื่อ mod เลยมันมันคือชื่อ mod เลย
อ่ะมันรู้เยอะอ่ะงั้นพระเจ้าต้องเป็นคนนำเราในการเล่นในคลิปนี้นะนี่ Huggy ไม่ได้มาแบบตัวเปล่า Huggy มาพร้อมกับพลังในคลิปนี้ด้วย
พลังอะไรอะ
มันคือพลังของหัวใจแห่งเพชรเมื่อใครที่ครอบครองในตัววิ่งไปไหนจะเป็นเพชร
เรียกเสกออก
โอ้ ไปเอาที่คุกเร็ว
นี่มีมีพลัง Diamond Heart มีแค่ ดี เอ็น เอ ของ Huggy นั้นที่สามารถรับพลังนี้ได้ไม่งั้นตัวแกจะแตกสลายเลยถ้าแกได้ไป
ถ้าของฉันได้มานี่ฉันตัวไม่ระเบิดหรอกแต่พุงฉันจะโตขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวพวกมันพวกเดี๋ยวได้ทำไมหมู่บ้านนี้มีแต่จอยชาวไร่เลยเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันเต็มไปด้วยเพชรแล้วเว้ย <laughs> มาหากล่องเลย
เอ้ย
กลองเนี่ยกลองนี่เห็นไหมเนี่ยกลอง
ยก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 มาให้หน่อยยกมาให้หน่อยคือพลังมันหยุดไม่ได้เลยต้องเอออ่าในคลิปนี้เราจะมาทำภารกิจของ
เออ
mod Tinkers Construct mod ผสมแร่กันภารกิจอยู่ในนี้
นี่บ้านใครเนี่ย
มันไม่ใช่บ้านมันคือภารกิจที่เราต้องทำบรรลุในคลิปนี้ไม่งั้นเราจะไม่สามารถปิดคลิปได้
แต่นายตัวสูงนี่นายเข้าไม่ได้หรอก
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงฉันมีฉันมีพลังในการย่อส่วนนี่นี่
เออ เออหน้ามันเอ๋อมากเลยอะ
<laughs> Let's go
หน้าเหมือนปลาทอนเพิ่งจะโดนเหยียบมาใหม่ๆสดๆร้อนๆอ่ะ
เลิกสนใจหน้าฉันและสนใจสิ่งที่เราต้องทำในคลิปนี้กันดีกว่า สวัสดีทุกคนหายกันไปนานเลย
อ้าวเฮ้ยไอ้อุด
ทำภารกิจนี้ให้เสร็จนะไม่งั้นโอ๊ตโอ๊ตไม่ได้กินแครอท ภารกิจของ mod นี้นี่คือเหล่าวัสดุชิ้นส่วนของ mod ที่มีมาให้เราภารกิจเราคือต้องทำมันให้สำเร็จทั้งหมดทั้งสี่ภารกิจ
ผมมีคำถาม
อะไร
ถ้าเราทำไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้น
เราก็จะไม่สามารถปิดคลิปได้แล้วพวกแกก็จะอยู่กับฉันไปถึงหกโมงเช้าไงล่ะ
เอ้ยทุกคนรีบมาลงแคทแร่แล้วไม่ไม่รอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมา
Let's go
มาดูน้องผู้โชคดีก่อน
Let's go
นี่น้องผู้โชคดีน้องที่ตอบคำถามโดนใจจากคลิปที่แล้วน้องสวัสดใครอยากจะใส่ชุดสวัสดบ้างน้องผู้โชคดีเลยนะน้องเขาน้อยใจแล้วนะเฮ้ยให้น้องให้น้องโรลี่ใส่ชุดสวัสดดีกว่ามาเลยน้องใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยสวัสดโรลี่มาแล้ว fan art ต้องบินมาแล้ว ดีไป
ดูไม่ออกเลยอะ
เอ็กดีเขาไม่ใส่ชุดสวัสดเขาชอบชุดทหาร พระเจ้าผู้ที่รู้ mod เยอะที่สุดเราต้องหาไอ้พวกนี้ยังไงภารกิจแรกเนี่ยเราต้องหาไอ้ไอ้ไอ้สามอย่างเนี่ย
มันคราฟไงอะ
ออกมาดูได้นี่แล้วก็ดูวิธี craft นี่ไงวิวิธี craft ต้องไปหาไม้ไม้ทั้งนั้นเลย
อ๋อแล้วก็เอาไอ้ตรงที่เราขุดมาเนี่ยเอามาแปะไว้ภารกิจเราสำเร็จแล้ว
ใช่เราต้องหาทุกคนไปรวมไม้กัน
Let's go
เอาติดตัวไปได้ป่ะเนี่ยอยากจะรู้จังว่ามันใช้อะไรอ่ะ
เราค้าบันแรกให้
เออมามามาดูกันก่อนมาดูก่อนใครอยากทำอะไรไอ้พระเจ้าจะทำอันแรกให้
ชั้นอันสอง
ชั้นละสาม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซเจอร์จะไปช่วยไอ้เฮฟวี่ทำอันสองแล้วกัน งั้นน้องโรลี่ไปช่วยเอ็กดีทำอันสามนี่น้องดูได้กดตัว อาร์ ดูดีนี่ได้นะนี่
โอ้
เอ๊เอาไปด้วยจะได้รู้ว่าทำอะไรเฮ้ยไปกันไปทำกันดีกว่า
แล้วทำเสร็จแล้ว
โอ้
Let
ย
what
ทำเสร็จแล้วไปไหนอ่ะ
เอ้ย monster ตัวใหม่ซอมบี้สาวสวยปาระเบิด
no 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 ขอไม่แตะ
โอ้สาวสวย
โอ้ยแกแกแกอีกแล้ว
<laughs> โอ้ no แปลงร่างเป็น Huggy ก่อน
ว้าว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 
ว้ายอุ้ยโอ้ย
<laughs> เรารีบมาทำให้เสร็จดีกว่า
เอ้ยเสร็จแล้วอันหนึ่ง
เฮฟวี่แกต้องเอาไป craft stick มาให้ฉัน
ฉันยังไม่มีไม้เลยสักตัว
เรามี stick แล้ว
อยู่ไหนเนี่ยเว้น
ฉันกำลังจะทำโต๊ะอันที่สองให้
เสร็จแล้ว
ตัวที่สองชื่อว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพระเจ้าเดี๋ยวพวกเราทำบ้างเดี๋ยวเด็กเขาไม่ได้ดูใช่ปะคุณรู้เยอะคุณแป๊บเดียวทำก็เสร็จแล้วให้เวลาพวกเราหน่อยขอ stick หน่อยพี่อ้วน
เอ้ย
เรามีให้
อ่าฮ่า
โอ้นี่ไงอะไร
เสร็จแล้วอันหนึ่ง
นี่ได้แล้วเฮฟวี่ของเราเสร็จแล้ว
อ่าฮ่าครบหมดแล้วยัง
ไอเอ็กดีของของแกมาให้ฉันของพระเจ้าเอามาด้วยจะดูวิธี craft มันน้องคนไหนอยากจะเอาไปเล่นเอาไปดูเองน้องๆสามารถไปโหลดได้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคราวนี้ให้จริงและให้ไว้น้องๆเผื่ออยากจะเอาไปเล่นนะเพราะว่า mod มันมีอะไรหลายอย่างเยอะมากพวกเราไม่สามารถเล่นจนหมดได้นะวิธี craft แต่ละอย่างก็มีโอเคน้องสามารถเอาไปเล่นกันได้นะ
เออ
Let's go
อันแรกมันง่ายๆอย่างนี้แหละ
เราไปดูหน้าบ้านดิอีรูโบ
น่าเกลียดว่ะว้าภารกิจแรกของเรามันง่ายอยู่แล้วใช่ไหมได้แล้ววิธีการ craft ง่ายๆเลย เสร็จแล้วภารกิจแรกของเราคือเราต้องทำภารกิจพวกนี้เสร็จก่อนมันถึงจะไล่ทำต่อไปได้นะถ้าเสร็จแล้วเราก็ไปเลยไม่มีหนังสือให้นี่ทำไมเราไม่ใช้วะ
ได้ พวกเรามันโง่ไง
คือ mod ตัวนี้มันสามารถผสมแร่อะไรหลายอย่างมาทำได้เยอะมากๆ
ก็อีหน้าเนี่ยโอ้เรียนรู้ไม่หมด
อ่านี่ได้แล้วจะไม่หาที่ขุดเหล็กแล้วทำชุดเกราะเพชรเหรอฉันมีพลังเพชรนะต้องใช้ประโยชน์จากพลังสิ
ใครมีที่ขุดเหล็กมั่งอะ
เราต้องไปหาเหล็ก
ลงพัม
Let's
Let's go.
go ไปวางทิ้งไว้ได้ด้วยว่ะโคตรเท่เลยมอดตัวนี้
คุณจะค้ากางเกงในหรือเสื้อคุณคนอื่นก็รู้
โอ้ยขวานติดเวยดิๆโอ้ย
Let's go เฮ้ยมีถ้ำตรงนี้ด้วยมีถ้ำตรงเนี้ยป่าลงไปกันเถอะ
หาเหล็กดีกว่า
มันมืดอะมันมองอะไรไม่เห็นอะ
ก่อนเราทำภารกิจสองเราต้องการชุดเพชรก่อน
เฮ้ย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 ลวกเฮ้ยลึกลึกมองไม่เห็น
หาเพชรมาให้ได้ก็พอแล้วเอ้ยนี่แร่อะไรเนี่ย
เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ด้านล่างเป็นเหมือง
โชคดีอย่าขอขึ้นไปเอาของก่อน ลงเหมืองแล้วตัวสูงไม่ได้ Huggy ต้องทำให้ตัวเล็กลง เอา
เฮ้ยแร่
เอาเจ้าคุณเอาเจ้าคุณเหล็กมาจากไหนวะ
ติดมือมาแต่แรกตอนที่สร้างอันนั้นไง
ไม่บอกวะ
อ้าวก็ไม่ถามอ่ะ
เอา
จะถามอยู่ว่าใครมีที่ขุดเหล็กบ้าง
อ้าวเหรอไม่ได้ยิน
โอ้ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอา
กลับขึ้นบนกันมันมีอยู่แล้ว
แหลกไปทำอย่างอื่นด้วยไงแล้วไม่ได้ใช้แค่นี้
อ๋อต้องเอาไปทำผสมแร่อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
เอาเหมาหมดเลยของเหมาหมดเลยนะจ๊ะแครอทเนี่ยเหมาหมดเลยของฉันของฉัน
ทำงาน
แล้วไงพวก
เฮ้ยแอบมาเก็บกันไม่บอกเลยเหรอแปลงร่างแมป
เฮ้ยรู้ไหมว่าแครอทมันลุงสายตาได้นะจะบอกให้
เอากลับมาแล้วเหรอเอาที่คุณเหล็กมาเร็วเราต้องทำชุดเพชรก่อนเพราะพวกสัมภเวสีมันจะออกมาตอนกลางคืน
Help
อ่าอยู่ในเหรอ
Help me please
ว้าวเย
teleport
พอแล้วพอ่แล้วพอแล้วพอแล้ว
จะกลับไปไงวะ
เดี๋ยวให้เทควิธีกลับมามาทางไหนกลับทางนั้น
มาทางไหนกับทางนั้นถ้าจำไม่ได้ก็มองบนแล้วก็ขุดตรงเลย
อาหาร
อาหารอยู่รอบตัวเราไอ้พวกชาวบ้านพวกนี้มันไม่กินหรอกเรากินเถอะฉันเห็นว่านายกำลังพยายามคาบขนมปังโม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 
โอ้ พระเจ้าทำเพชรมาให้เราแล้ว
ว่ายังไงนะ
ว้าว
ครับเร็วโอ้เยของฉันของฉัน let's go เสร็จแล้วอุปกรณ์เพชรต้องมาแล้วต่อไปครับกันใหญ่เลยแย่งกันครับคือมันรวมไอ้ตัวนี้มันมันรวมอันเดียวกันเว้ยเราใช้ร่วมกันแล้วมันก็แย่งกันครับ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
แทนที่เราจะคราฟกล่องคราฟแยกทำไมเรามาแย่งคราฟเดี๋ยวฉันจะลงไปขุดเหมืองต่อนะทั้งที่บ้านเราก็มีเหมืองใกล้ๆเนาะ
เฮ้ยแค่นี้เราก็มีมากพอแล้วพี่เราไม่ต้องการเหมืองอะไรต่อไปเราต้องทำภารกิจของเราโฟกัสไปที่ภารกิจสิ
เดี๋ยวในอนาคตจะมีสสารแร่รูปแบบใหม่ที่มีชื่อว่าสสารแร่แซนด์วิชอะไรรู้จักปะ
ปัญญาอ่อนแล้ว
เอาไปขุดแร่ก็ได้หิวก็กินเลยอะ เออฉันมาอยู่นี่ได้ไงฉัน
เอากลับมาแล้วเหรอเขาไม่ชุดเพชรกันแล้วอะไรไปทำอะไรคนเดียววะเนี่ย
เฮ้ยจะตาย
อ้าวนี่ไปกินนี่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 
เลือดเหลือเท่าไหร่ดูด้วย
กินกิน
บอกให้กิน
มันกินแล้วมันตายแล้ว
ขนมปังจุกตา
เออ
เออเออ
ไม่ได้กินละตายก่อนแหละ
พระเจ้านี่คืออะไร
ฉันฉันเห็นฉันเห็นเนี่ย
เออ มันคือเครื่องเผาไง
เอาแล้วมันต่างกับเครื่องเผาใน Minecraft ยังไงอะเราไม่เคยเห็นรูปร่างเนี่ย
ก็อันนี้เป็นมอดไง
เอิ่ม
แกนี่นะอธิบายให้แบบเด็กเขาแบบดูน่าตื่นเต้นไม่เป็นเลยว่ะเป็นของมอดในการหลอมแร่เลยอันนี้คือพิเศษกว่าไหนๆเลยใช่เฮ้ยยังใช้งานจริงไม่ได้อย่าโกงดิเรายังไม่ได้ทำเลย
ใช่ แต่จะได้มาเป็นของเหลวแทน
เปิดเครื่องให้ดูว่ามันใช้งานได้แต่เรายังใช้ไม่ได้เพราะว่าเราต้อง craft เองใช่ไหมเรามาดูก่อนว่าไอ้ส่วนบนมัน craft ยังไง
ลง
เอ้ยแล้วฉันดูส่วนล่าง
โอ้โหแร่อะไรเนี่ยแร่ดำๆคือแร่อะไรเนี่ยโอ้โห
เออมันคือแร่อะไรเอ้ยเอ้ยวิธีการโอ้โอ้โอ้พระเจ้า
ดูวิธีครับต่อ
อะไรวะเนี่ย
นั่นแหละ
เราเราต้องออกตามหานะ
มันต้องเผากรวดอันนึงซึ่งไอ้กรวดเนี่ยมันก็ต้องผ่านการคราฟมาจากกรวดปกติทรายแล้วก็ดินเหนียวอีกเว้ย
ใช่แล้วมันก็สุดท้ายมันก็ต้องเอามารวมกันอยู่ดีอ่ะ
ไปไปไปเก็บทรายกรวดดินเหนียวมาเยอะๆเจอคือเจอกรวดทรายดินเหนียวเก็บเก็บมาเยอะๆเลยน่าจะใช้เยอะมาก
แล้วก็เอามาครับ ไปช่วยกันขุดไปครับครับพวกเพชรไปขุดไป
คราฟไอ้นั่นด้วยไอ้ที่ขุดด้วย
ๆครับเลย
เฮ้ยนายใช้สติ๊กฉัน
<laughs>
เราทำตัวไม่ดีใช่ป่ะระหว่างที่เพื่อนรอครับอยู่แล้วก็รอรอเก็บรอครับเสร็จอะ
เป็นการกระทำที่ชั่วร้ายมาก
เฮ้ยปัญญาอ่อนแล้วจะเผาเหล็กทำไมวะไม่มีเพชรอยู่
<laughs> จะเผาอะ
นู่นนู่นตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่นู่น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 
แปลงร่างอย่าไปพี่เราไปหากันดีกว่าทรายกรวดดินเหนียว อะไรวะเฮ้ยทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมาไปเอาเหล็กจากหุ่นยนต์ว่ะ
โอ้นายหายไปไหนมาเนี่ยโอ้ขุดมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราทรายไม่ใช้เหรอไม่เอาไปอ่ะ
ก็ก็ขุดไปแล้ว
เฮ้ยมันใช้เยอะแล้วเปล่า
งั้นขุดไปให้เยอะเลย
เราจะต้องทำเครื่องเผาแร่ขนาดจิ๋วขึ้นมาคือมันคือภารกิจถึงเราจะมีเครื่องใหญ่แล้วก็ตาม เฮ้ยแล้วทำไม Huggy แพ้น้ำเหรอ
Huggy นายเป็นหุ่นยนต์
Huggy แพ้น้ำเมื่อลงน้ำฉันจะอู้อู้อู้ เอ้ยซอมบี้
นั่นคือข้อเสียของนาย
ตายซะเถิด
โอ้แมน
มีใครขุดกบมาบ้างไหมอะ
เออเต็มเลย
พระเจ้าเจอแร่ copper สีเขียว
มันมันอันนี้ไงมันโดนกัดก่อนไง
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
ก็ดูอย่างเพมีเสรีภาพดิเมื่อก่อนมันเป็นแบบทองแดงแบบสีส้มๆนะแต่ตอนนี้มันคือมันเป็นสีเขียวไปอย่างไรแล้วอะ
โอเค
เออ
ฉันเชื่อแก
สาระความรู้กับเอ็ก
เออ
เชื่อดิเชื่อดิ
ดี
เฮ้ยนี่มันมันมี copper สีปกติก็มี
ผมไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มครับผมโง่อยู่แล้วครับ
มันมีสอง mod หรือเปล่าวะมันก็ copper เหมือนกันเลยอะแต่สีมันคนละอันอะ
Double copper
เอเดี๋ยวเองเองไปทำอะไรบนนั้นเองขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น
มันกลัว เอ็กดี แล้วเว้ยแกแอบไปฆ่าเพื่อนมันมันรู้ว่าแกจะเอาเหล็กจากมัน
โอ้ยไม่แตกไอ iron golem ยังหวาดกลัวโอ้โห
ดูสิเอวี่มาขึ้นมาบอกกับฉันมาดูก่อนโอ๊ยแล้วใครวางสลับเนี่ยเอวี่แกต้องทำเตาเผาด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงฉันมีหินอ่ะเอ้ยมันอาละวาดอีกแล้วเหรอ
กล้ามตู่เขาช่วยปกป้องเราให้แท้แต่ เอ็กดี ทำทุกอย่างพังพินาศ โอ้ยมันคว้างระเบิดแล้วอย่าให้มันคว้างมาโดนอย่าให้มันคว้างมาโดนเครื่องหลอม
อยู่นะ
หยุดนะเว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันตกไม่ได้
ไม่ตกไม่ได้เหรอ
อ๋ออยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง
นี่เนี่ยใช้พัวตีนะ
เฮ้ย
เออปกป้องเครื่องหลอมแร่เอาไว้มันคือตัวขัดขวางการทำภารกิจของเรา
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเรานอนปะ
โอ้
<laughs> นอนไหม
เฮ้ย
ไม่นั้นหมู่บ้านนี้จะเต็มไปด้วยรู
นอนดีกว่าเนาะ ทุกคนหาเตียงขโมยเตียงเร็ว
ฮะ ขโมยเตียงจากชาวบ้านว้าย
เฮ้ยเจอเตียงแล้วสองเตียงไอ้นี่เฮ้ยแคลแคลเซียมเต็มไปหมดเลย
วิ่ง
แคลเซียมเดินได้ช่วยด้วย
แคลเซียมเดินได้
ได้เตียงมาแล้วมาเร็วมาบ้านหลังนี้เรามาหลับกันเถอะทุกคนวางเตียงแล้วหลับบนนี้
เออ นอนแล้วมันยุงแล้วเอามันนอนไม่ได้
เนาะ มันมีแคลเซียมมาหือมาอยู่ข้างนอกแคลเซียมยักษ์แคลเซียมยักษ์มาคายแคลเซียมเร็ว
โอ้โห
มีโล่ปะใครมีโล่ไปแทงนะ
สงคราม skeleton war แคลเซียม war
โอ้ยซอมบี้สาวสวยมือระเบิด นี่ตายใส่แคลเซียมเฮ้ยไปนอนกันไปนอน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 เร็วมันไปกันแล้วไปกันแล้วจะได้ทำภารกิจให้เสร็จ
คุณนอนไม่ได้เนื่องจากมีแคลเซียมปรากฏไก่
เฮ้ยดูซิว่าฉันได้อะไรมาจากพวกเธอมันคือระเบิดไงล่ะเอานี่ไป
ได้อะไร โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมันมันมันปาไม่แรงขนาดนี้ไม่ได้เหรอวะมันจะปาเองแล้วมันตายวะ
นั่นสิ แล้วพระเจ้าก็ตายด้วย
แล้วมีแค่พระเจ้ากับฉันที่ตายอ่ะ
เออลอยแค่สองคน
เฮ้ยลืมแปลงร่างเลยวะถ้าแปลงร่างฉันจะได้พลังดินเหนียวก้อนเฮฟวี่ดินเหนียวก้อนด้วย
มันมันใช่เล็กหรืออันใหญ่ก็ได้
เดี๋ยวนะน้อง
Mm, so good.
ไอ้สัมภเวสีโดนไฟไหม้ตายอีกการลงมากินซากต่อ
นี่ไงได้มันแล้วเอามาให้หมด้
เย ของฉันแล้วก็ทำการเผาขอบคุณมากเลย
หมู่บ้านนี้เขาเขาเขาดูน่าสงสารมากเลยนะไม่สงสารพวกเขา
ฉันร้องไห้แล้ว
นายเคยเห็นคนกัดจมูกตัวเองตายไหม
แต่ว่า texture ฉันฉันไม่เห็นจมูกพวกเขานะ
เอ้ยฉันก็ได้ระเบิดมาเหมือนกันฉันจะปาใส่นายดู
อย่ามันโคตรแรงเลยปลาเองแรงกว่า
เอิ่ม
ทำอะไรกันวะ
ติงตองแหละไอ้อ้วนเฮฟวี่
อยาก ลองของ
ฉันจะสร้างกำแพงที่ปลอดภัยด้วยเพชรนี่ไม่ต้องห่วง
พอแล้วมันลกหมดแล้ว
เฮ้ยฉันจะทำกำแพงเพชรขึ้นมาไงด้วยพลังฉันการยื้อเวลาว่ายื้อเวลาพวกซอมบี้ไว้
โอ้ยมันลก
ไม่โลกยังไม่เห็นเพชรเป็นขยะเหรอ
อ๋ออันนี้มาแล้ว
เฮ้ยไหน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 
เอาเพชรออกจากตัวก่อนดิ
เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยวมันจะได้ไปโดนในหนึ่งในบล็อกอันนี้แล้วมันจะพัง
โอ้โห
รวยแล้ว
กำแพงเพชร
กำแพงกำแพงเพชร
ทุกคนไม่ใช่กระจกสีเขียวไปตามหามา
ไม่ใช่มันใช้อันไหนก็ได้ทอดทรายเร็วทอดทราย
พ่อทรายแล้วกินทรายอร่อยอร่อยเลยปะล่ะมีใครอยากได้เพชรก้อนที่ฉันขุดไม่ได้อันนึงไหมมันจะเป็นสำหรับฉันปิดหัวล่นๆของฉันไป
หรือมันทำอาวุธจากเพชรได้อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย หลายอย่างเลยกระจกอะไรก็ได้ปะน่าจะอะไรก็ได้แหละ
อ่ากระจกอะไรก็ได้
ของก็อ่าเอาไปแล้วก็เอานี่ไปเอานี่ไป
ครับเลยเฮ้ยอย่า
แย่งกันครับแย่งกัน
อย่า
เฮ้ย
ขอก่อนแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวครับเอากระจกมาเพิ่มหน่อยพี่เร็วโยกเข้ามาหน่อยเร็วเร็ว
ได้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 
จะได้แล้วจะได้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่าเอาเอาแร่ดำมา
อ๋อ
เออแล้วก็ของเราเอาคือมาดิ
Nope.
ครับ
เฮ้ยขาดอันนึงเอาไว้ครบดิเราจะต้องทำสิ่งนี้เพื่อครับ โอเคได้ได้ได้ของเราได้มาแล้วโอ้พระเจ้ากำลังคราฟสิ่งนั้นเหรอ
ได้ยัง
โอ้
โอ้ my god
อยากได้บ้างอะคราฟไงอะ
นั่นสิครับ
แล้วก็ไม้สามอันตรงกลางเลย
อู้เย่
มันคราฟง่ายยิ่งกว่ายิ่งกว่าคราฟพี่แอ็ก
อ่ะได้อันหนึ่งแล้วเนี่ยเหลือล่าง
วางสิ
เย้เราได้แล้วภารกิจเราเสร็จแล้วเสร็จหรือยัง ยินดีด้วยทำเสร็จแล้วอันที่สองอย่าลืมอันที่สามนะ
เสร็จแล้ว มันข้ามไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมือบอลเฮ้ย
เขาใครจะดู
พระเจ้าแล้วเราจะคราฟอันนี้ยังไงอะเราจะคราฟอันนี้เราต้องทำไอ้เครื่องเผาแร่จิ๋วก่อนแล้วเราได้มาแล้ว
เรามีเกินพอแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วเรา
พวกเขาใช้ผีไฟกันนะ
เราเราจะเอาไอ้นี่ออกมายังไงอะ
เนี่ยแค่นี้เราก็พอแล้วแค่นี้เราก็พอแล้วเดี๋ยวเรายืมจากนี้เอา
แล้วเอาออกไงอ่ะ
ยืมได้เหรอ
เราจะรีไซเคิลของ
ให้เป็นประโยชน์ว้าว
ใช่ แปลอย่างงี้
โอ้
เรา
ว้าว
สกัด
เราก็จะขุดข้างล่างออกมาเอาไอ้เอาเตาเผานี้ใส่ไปในเครื่องนี้แล้วก็เทแล้วก็เททองแดงใส่เลย
อ้าว
ว้าว
มันก็จะออกมาเป็นอะไร
นี่ไงเราจะสิ่งที่เราต้องการ
ได้แล้วเหรอเฮ้ย
เรียบร้อยเราได้
โอ้ my god
Mission complete
ง่ายอย่างไม่มาเร็วจังวะ
ไอ้ไหนอันสุดท้ายเนี่ยประเด็นน่ะเราทำไง
ว้า ว
เอาสุดท้ายเนี่ยไม่ไม่ง่ายนะ
ได้แล้วเหมือนกันเป๊ะดู
ได้แล้วเหมือนกันเป๊ะดูไปไป
ไม่เหมือนเหรอวะ ไม่เหมือนนะบนมีกระจก
มันจะมีกระจกก็ต่อเมื่อถ้าเกิดมันอยู่ในเครื่องแล้วนะ
อ๋อมันคือมันคือชิ้นส่วนที่เอามาทำใช้ไก่เครื่องยักษ์นี่แปลว่าเราก็สามารถใช้เครื่องยักษ์นี่ได้แล้ว
ส่วนไง
ฮะ
การจะหลอมสิ่งเนี้ยมันต้องใช้ลาวา
ไม่ต้องห่วงแถวบ้านเรามีลาวาอยู่นิดหนึ่ง
ไม่มีลาวาที่ไหนร้อนไปกว่าลาวาจากยมบาลต่อไปแล้วถึงเวลาแล้วไป Nether กันเถอะ
ไป Nether เลยเหรอ
เออไปหายมบาลรู้เปล่าว่าไข่ยมบาลนี่ร้อนที่สุดแล้ว
โอ้โห
ไปใช้ทาริของพระเจ้าเครื่องประตูวาร์ปสามมิติของพระเจ้า
เนี่ยฉันได้กลับมาอันหนึ่งแล้วเนี่ยเนี่ยลาวาเนี่ยเนี่ยฉันได้ลาวากลับมาถังหนึ่งเนี่ย
หยุดหยุดทำให้คลิป
มาจากไหนวะ
ทำให้คลิปมันยืดและยาวเอามันออกไป
เผาตัวมันเองเผาตัวมันเอง
ไป ไป
เอาเฮ้ย
ไปกันดีกว่า
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
นี่ประตูของพระเจ้าอยู่นี่นี่แหละนี่แหละ
รู้ได้ไงวะ
เอ๊ะอดอดเลยโอ้ ยินและหยาง
จิตปล่อยวาง
แต่คนครบแล้วไปกันเถอะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ย
เปิดประตูด้วย
มาไหม
อยากโดนดูดไหม
หาที่เกาะหา
อยากโดนดูดไหม
ทุกคนหาที่เกาะเร็ว
อยากโดนดูดเอา
เปิดประตูค้างไว้ดิ
ปิดประตูดิ
เกาะฉันไว้
ขอเกาะขาหน่อยขอแตะหน่อยขอแตะหน่อยขอแตะหน่อย
เกาะดูหน้าดูหน้าเนี่ย
ไป Nether ปกติมันไม่มันเราต้องไปโผล่ที่ Nether Fortress ไปทุกคน
yes อย่างนั้นแหละถูกต้อง
นี่นายเอาจริงเหรอเนี่ย
ใช่จะจะเล่นยากๆไงล่ะกลัวยากไม่พอเราจะปรับความยากเป็น hard ด้วยถึงยังวะ
Nether Fortress วะ
ไหนว่าเดี๋ยวฟอเรส
ไม่อาจอยู่บนหัว
อุ้ย
โดนหลอก
เราก็ได้นะ
ไม่มีหิมะที่นรกวะที่นรกก็มีฤดูเหมือนกันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นกรรมฐาน
หา Fortress ไม่เจอเราน่าจะออกจากที่นี่ยากอยู่มันเป็นถ้ำ
อุ้ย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 
ตรงนี้มันเป็นถ้ำโง่ๆเลย
เราอยู่เราอยู่ไหนอะเราลองขุดขึ้นก่อนเปล่ามันอาจจะอยู่ไหนก็ได้
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาโดนลาวา
แล้วตรงนี้ลองไปยัง
ฉันหิวเหลือเกินมีใครมีของกินบ้างไหม
นี่ไง
นี่
โอ้โห
ทางออก ออกไงอะ
เฮ้ยตัวอะไรไม่เคยเห็นมาก่อนขอไปทำความรู้จักก่อน
มันกลับมาอีกแล้วไอ้ปลาระเบิด
โอ้โอ้ my god
ป้าระเบิด
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยมันมองนะ
What the
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะเฮ้ยหลังเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ดูนะ
มันมันปาลูกเกเดตมา
ปลาเหรอเฮ้ย เฮ้ยมันปลาลูกตัวเองมา
มันปลาสุจิมาเฮ้ยแต่มันไม่ปลาใส่ฉันอะ
อ้าวเห็นนายเป็นพ่อแล้วเหรอ
ปลาใส่โอ้ยมันปลาใส่มันโหมาโดนลุมเลย
มองหน้ามันแล้วก็ขำใส่มันแล้วมันก็มองนิ่งๆอยู่นะ
เออมันยิงมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรฉันเราเราไปสายพันธุ์เดียวกัน
ไม่ใกล้เคียงสักนิดเดียว
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ไป
ไอ้ระเบิดไอ้ต้นไอ้ต้นระเบิดเนี่ยน่ารำคาญจังวะ
รู้สึกว่านายจะสะใจนะ
หลุมศพอยู่ไหนวะพอดีไง
นี่หลุมศพแกแล้วไหนเฮฟอร์เทสอ่ะ
มันบอกว่ามันหาไม่เจออะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเลยพามามันเลยพามา Nether
โอ้ ย
สลามมาหือมา เฮ้ยสแลมดังตายซะ
นี่ไง Nether นี่ไง Nether Fortress เจอแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหน
ว้าว
โอเคเห็นละ
ว้า ว
ไหนวะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าพักแค่เขาปรับภาพก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น
เราจะเดินไปไงอะ
อ้าว
เอาติดไฟแค่ติดไฟ
อะไรเนี่ยอะไรวะอะไรเนี่ยมันโดนอะไรยืนอยู่เฉยๆแล้วว่าติดไฟเนี่ย
ตายตายกันหมดแน่นอน ตายตายมีโล่กันไหมเนี่ยเอาโล่มากันไหม
ไม่ฉันฉันน่ะโล
นบ
เบ็ดตาย
กลางโล่ใหญ่ให้หน่อย
โลใหญ่
โดนเบ็ดตาย
เดี๋ยวฉันจะเป็นแทงให้ตัวฉันสูงใหญ่มีเลือดเยอะ
เพราะปากกาสุดสยองว่าตัวเฮ
เฮ้ยเราจะขุดนี้ทิ้งเลยเหรอ
พูดไปเลยไม่จำเป็นหรอก
นี่ไง
จะบอกว่าจริงๆอ่ะตัวเบสมันใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะใช่
งั้นเราก็ยกเบสกลับบ้านไปทั้งตัว
โอ้โห
ปัญหาคือมันต้องเอาเบสอะยัดเข้าไปใน
แล้วเราจะเอาเบสไปยังไงอะ
นั่นสิ
เราใช้เราใช้ลาวาเหมือนเดิมไหม
นี่เดี๋ยวฉันจะไปตักมันต้องตักตรงจุดนี้นี่ลาวาที่ร้อนที่สุดในโลกไหนน่ายังเฝ้าอยู่เลยเห็นป่ะ ขอนะ
น่าบู
ขอบคุณ
ไม่สนใจด้วยนะ
อย่าไปมองหน้ามันมันไม่ชอบพวกแก
เอา
มันปลามาตาย
มันมันคือตัวอะไรวะ
มันคืออสุจิคารามือมา
รำคาญมันตายแล้วดูหน้ามันดิ
อสุจิจากนรก
หน้ามันน่าสงสารมากเลย
เฮ้ยมันมาแล้ว อย่าทำอะไรเพื่อนฉัน Huggy ไม่ยอมนะ
เฮ้ยอยากก่อนกลับอยากหากล่องสักกล่อง
ยืดเวลาคลิปใช่ไหมจัดไป
Nether Fortress นี้มันเป็น Nether Fortress เล็กอะมันไม่น่ามีกล่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
นี่คืออะไรอ่ะ
ทางนู้นเออทางนู้นไม่มี
ไม่ไม่เคยเห็นสีชมพูคืออะไรวะ
sniper ระวัง sniper
มันมีแร่มันมีแร่มอดอยู่
มันกำลังมองเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรดิ้งๆเฮ้ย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 อะไร
รำคาญว่ะตัวมันน่ารำคาญว่ะ
ไม่นะของฉัน
มันยิงโคตรรัวเลย
อย่าหยุด นั่นแหละเอ้ยอย่างนี้มันโดดบนลาวาได้แล้วเหรอเอ้ยอะไรดำๆ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรดำๆวะน้ำดำเหรอ
น้ำดำ
ตักได้ปะ
มันดิ่งเลย
ตักได้ปะใครใครตัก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นขอครับขอครับขอครับครับ
เมื่อติดแล้วทำไมรู้สึกว่าตัวมันลื่นขึ้น
มันคือมันคือขี้ของไอ้ตัวเนี้ย
อะไรนะ
มันต้องใช้ประโยชน์ได้แน่เลย
มันมันจะนำขี้มาทำอะไรถามหน่อย
<laughs> อะไรที่ทำอะไรอ่ะ
จะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะภารกิจเราต้องทำภารกิจก็พอแล้วเรากลับได้เลยเรียกทาดิตมาเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้กลับอ่ะแล้วทาดิตเรื่องมากจังวะ
ไปอ๋อ
มันมาลงจอดอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้ทุบทิ้งเลยไม่ต้องเอามาแล้วทาดิตอะ ไม่ได้เรื่องไม่โดนใจไม่ถูกใจสักอย่างเอ้ยผู้หญิงมาจากไหนมันมันมันไม่ควรอยู่ในนรกนะ
มันมันตามเรามามันมันอยากทำความรู้จักกับเราเราคุยกับมันดีบ้าง
ไม่อยากรู้จักไม่สวยเป็นซอมบี้
มันยิงใส่นายคนเดียวด้วย
ว้า
เอา
น้องโลลี
อะไรนะ ตายแล้ว
เออ
เอาเฮ้ย
ฉันแค่จะดับไฟให้น้องเอง
ขอบคุณ
เอ้ยอะไรอะ อะไรระเบิดอะ
ดูดูดู
คิดว่าอะไรระเบิดมันปามาแล้วไง
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ป่าไม่ยั้งด้วยนะ
กลับไม่อยู่แล้ว
กลับกลับรีบๆมาเลย
มองเรา มองเรา ของหายหมดเลยเหลือแต่กาย
ไปสู้กับมันทำไมอ่ะใครใช้ให้ไปสู้กับมัน
มันคว้างไม่หยุดเลยอ่ะ
มันน่าหมันไส้อ่ะ
มันไส้อ่ะ
มันมันรู้จุดเราที่ Nether ได้ไงดีกว่า
เคาะทำไม
สีปากเกา
โอ้ยอ่ะ
โอ้ยอย่า
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ดีอะโชคโชคดีถึงพอดี
เมื่อกี้ฉันก็โดนดูดเลย
เกือบแล้วเกือบเกือบแล้วโดนดูดเมื่อกี้เกือบแล้ว
โชคดีที่มาถึงพอดีเว้ยกะแบบ timing ดีมากเลยเว้ยเอ้ยแล้วตรงนี้มันแล้วแล้วตรงนี้มันโชว์หายไปไหนแล้วเนี่ย
นายรีบเลย
โอ้เราออกไปเองจะได้เล่นยากขึ้นไง
ซาดิสอ่ะ
ให้ให้
แล้วเราจะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า craft ยังไงอะ
ไม่ใช่เราสังเกตกันเอง
ใช้ความรู้เองเหรอ
ไม่เป็นไรเราพอรู้อยู่
เล่นยากขึ้นซะแล้ว
เราอาศัยกันทุกคน
กำแพง <laughs> We need to build a wall
พี่ดิ
ไปไปเราไปดูไอ้ค้อนโง่นั่นกัน
หลอมแร่ Huggy ได้ปะเฮ้ย ช่วยด้วย
กลายเป็นเลือด กลายเป็นเลือดเออ
อ้า
เอ้า
โอแร่ Huggy
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยบล็อกเลือดเลือด Huggy
เอาดิเป็นหลอมดิ
โอ้เลือดโอ้ ดูดิสิ ขายยี่สิบเพชร
ไม่ให้ไม่มีค่า
ไปทุกคนขั้นตอนต่อไป
ไม่ได้เสียงแมว
พูดด้วยน้ำเสียงที่ไรเยื่อใย ไม่มีค่า มันไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ดีๆเลยมันขยะดีๆนี่เองเลย เรื่องขำอีก มันใช้อะไรอ่ะมันไม่น่าไม่น่าใช้เครื่องปกติคราฟได้หรอกนะ
ให้ทายป่ะไอ้ข้างบนอ่ะเหล็กแน่นอนละ
ใช่
ไม่ต้องมาทายหรอกมันรู้อยู่แล้ว
ดูสีมันเป็นเหล็กเลย
โอ้โหใช่ใช่มันเป็นเหล็กนี่ดีกว่า
ไอ้คืออะไร
แล้วก็ตรงกลางคือแร่สลามเหล็กแร่แร่
ฮะสลับ
แล้วแล้ว
แร่เหล็กสลาม
เราชิ้นส่วนมันคืออะไรอ่ะดูไม่ได้ไม่ให้ดูด้วยเว้ย
ใช่เหรอ
ตามมาตามมาเดี๋ยวบอกให้
โอ้แล้วมันใช้แร่อะไรบ้างเนี่ย
บอกให้หมดแล้วไงเมื่อกี้
ไม่ได้ฟัง
ไม่
อืม
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดใหม่แล้วไม่พูด
เฮ้ย
โอ้ตบ
นี่เห็น
อะไรคือกระดูกดำวะ
หัวมัน
ไอตัวดำๆอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่หัวใจแห่งเพชรอะไม่ใช่บล็อกเพชร
ใจเพชรเราไปซ่อน
ฮัท ฮาออฟไดมอน
เอาพลังของ Huggy ขึ้นมาคอนไม่ได้เรื่องเอาดาบดีกว่ามันเร็วกว่าเยอะมันต้องดาบคู่
จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ทำวุธได้เหมือนกันดูดิมันมีอันสุดท้ายด้วยที่มันมีทั้งทั้งฟาร์มได้แล้วก็ทั้งขุดขุดแร่ได้ด้วย
แล้วแล้วแล้วไอ้ขวานนั่นอยู่ไหนค้อนยักษ์ไม่เห็นมีเลย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำของแบบพวกอาวุธที่ดีกว่าเนี้ย
โอ้
ไหนอะ
เอ็นวิว
ทำดาบใหญ่ได้ด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่เราต้องทำทำภารกิจเสร็จก่อน
ค้อน โอเคค้อนเราต้องใช้ใช้แร่บอลใช้แร่เหล็กเนี่ยเรามีแร่เหล็ก
นี่ไงเหล็กอยู่นี่ไงจัดการตายซะ
เอามา
น่าสงสาร
เราใช้แร่เหล็กใช่ไหมแล้วก็ต้องหลอมเหล็กก่อนอะเอาเอาอะไรก็ได้ที่เป็นเหล็กมาหลอมดิ
อะไรก็ได้เป็นเหล็กใช่ไหม
น้ำดำเราไม่ได้
อ่า
บางละจัน
ใช้ไม่ได้ใช้
เอาถังเปล่าใส่เข้าไปนี่คือเหล็ก
แล้วมีคอน
ทุกคนเอาให้เป็นเหล็กใส่เข้าไปในเครื่องเร็ว
ไอ้ดูสิเห็นป่ะเราสามารถเอาของเหล็กอะที่ทำมาจากเหล็กอะเอามาหลอมได้
ว้าวดูนี่สิ
เออเราไม่ได้ทำอย่างนี้ได้ก็ได้นะเราสามารถโยนของจากข้างบนได้ด้วย
โยนตัวเราลงไป
เฮ้ย
เฮ้ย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 นี่ไงเราได้เหล็กมาแล้ว
เออ
เอามีเลือดติดเข้าไปด้วยวะใส่ไปมาแล้วบัตรเข้าไปนะ
คืออะไร
เออเราไม่สอนแล้วบายบายเรา
เอา
ไม่มีใครฟัง
ก่อนทุกคน ลาก่อนแล้วลาก่อน
เฮ้ยมาเร็วมาแล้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 วสอนสิ
เล่นกันเองเล่นกันเองกันหมดเลย
เฮ้ยไม่ไอ้ คุณรู้เยอะสุดสอนหน่อยดิจะทำยังไงอะไอ้ชิ้นส่วนอะมันรู้มันต้องใช้ชิ้นส่วน
นี่ไงเราต้องใช้แผ่นไม้นี้ก่อนเราแผ่นไม้วางเข้าไป
โอ้
เราต้องเราต้องทำเราทำแผ่นไม้ใหญ่
ตัวต้นแบบใช่ปะ
ใช่ใช่เหมือนตัวต้นแบบบอกว่ามันต้องใช้ไม้สี่อันแล้วก็เอาไม้สี่อันใส่นี่หน้า creeper อะไรวะ
ใช้ได้แค่
ว้าว
โอ
ไม้เหรอ้
ว้าวว้าว
ไม่ได้ใช้ได้แค่ไม้ใช้อย่างอื่นก็ได้ด้วย
โอ้แผ่นทราย
นี่แล้วก็เหมือนนี้แทนที่เราใช้ไม้ใช่ปะแล้วก็
ใช้ทรายก็ได้นี่มันจะใช้ได้นานเหรอไม่ก็ทรายโง่ๆเนี่ยนะ
ทรายข้อเสียคือใช้ได้ครั้งเดียวแต่มันสะดวกกว่า
แล้วใช้อะไรอยากได้อยากที่ใช้ได้นานๆในนรกก็มีเราเจอนะ
ถ้าเราต้องใช้ทองแต่เราไม่มีทอง จะกลับไปนรกอยู่อีกเหรอ แล้วก็เอาแผ่นไม้ทับเข้าไปเอาออกเดี๋ยวก็จะได้เป็นหน้าไม้มาแล้ว
อืม
แล้วคราวนี้ใช่ปะ
<laughs> มีหน้าเฮฟวี่ปะ
ปรับเป็นแร่เหล็กที่เราทำเอาไว้แล้วก็เทเหล็กใส่
โอ้แล้วก็รอมันแห้งตัว
แข็งตัวก็จะกลายเป็นแผ่นเหล็กเรียบร้อยแล้วได้แผ่นเหล็กมาแล้วใช่
โอ้
อืม
ถึงส่วนของนั้นเสร็จแล้วบอนคือเราต้องใช้ copper ผสมกับกระจกหลอมเรามีมีมีกระจกไหมอ่ะ
ไม่มีต้องเผาเพิ่มในนี้ไม่เหลือนี่ไงนี่ไงเนี่ยมีกระจกแต่ไม่มีที่เผาไม่ต้องทำคนเดียวก็ได้นะพระเจ้าเห็นรอบๆเปล่าลูกมือเต็มไปหมดอะสั่งดิ
อันเนี้ยมีไฟ
อืม
สั่งดิ
มันจะรู้เรื่องเหรอ
เอ้ยสั่งไปเถอะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่มันอันนี้มันแค่เผาอ่ะมันแค่ต้องรอกระจกเฉยๆอ่ะรอตอนนี้มันรออย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อย่าใช้คำว่ารอสิเดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำ
ก็เดี๋ยวโอเคเราได้กระจกมาแล้วแล้วก็เนี่ยเอากระจกมาหลอมเห็นปะดูดิข้างในมีกระจกด้วย
เอากระจกก็เอาจกไปหลอมเนี่ยนะเอาไฟได้ปะ
เป็นสีฟ้า
ไฟก็มีกระจกนะได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอไม่แบบใส่ไปมันระเบิดตุ้มแกจะไปไหนเฮฟวี่
ไปหาแร่
ไปหาแร่
ทองแดงเราหายหมดเลยเหรอหมดแล้วเอาไปช่วยขุดเพิ่มให้หน่อยดิ
เฮฟวี่ลุย งานแกมาแล้วเห็นไหมรู้ไหมมันยากขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนะ
อ่าอุดอุดมาแล้วเฮฟวี่
อ่าฮะ
ไปวางให้มันรกกว่าเดิมทำไมวะ
ได้
<laughs>
อยู่สะอาดสะอาดไม่ชอบ
อย่าหาความเป็นระเบียบพวกเราเว้ยตั้งแต่วันบล็อกแล้วเว้ย
โอ
อัน้นี้คือมันมันมันไม่ได้ใช้เหล็ก
โอเคเหลือชิ้นส่วนชิ้นสุดท้าย
slime steel <laughs> คืออะไรมันคืออะไร
มันคือแร่สลามสีฟ้าเห็นนู่นไหมบนฟ้า
โอ
ไอ้กายบินค้างอยู่อากาศวะ
้
ไม่ใช่มองไปปรับ render distance ขึ้นไป
เออต้องปรับ
เห็นในเกาะโง่นะไหม
โอเห็นแล้วมันออกเป็นสีฟ้าเฮ้ยมันมีสลามร่วงลงมาด้วย
ว่าไงนะเอ้ยจริงด้วย
เออเดี๋ยวเอ้ยมันเด้งด้วย
เฮ้ยแล้วมันเด้ง
อยากเห็นโลกโอ้มันเด้งไปทั้งเกาะเลยฉันไม่สามารถหยุดมันได้บอกเลยมันเด้งไปมันรองรับ damage จากความสูงได้แบบไม่มีวันตายแน่นอนถ้าลงไม่ได้แกแบบแกกล้าโดดลงไปแล้ววางบล็อกให้ทันปะ
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว เฮ้ยมันรอดว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วางได้ด้วยว่ะ
อ่า
อะไรก็ตายแล้วมันก็ตายข้างๆเลย
พระเจ้าลงมาโดดไปอย่าอย่าอย่าใช้บล็อกซ้ำกับเฮฟวี่วางเอง
ไม่ได้พวกเล่นอย่างนี้มานานมากแล้ว
โอ้สุดยอดพระเจ้าโคตรเก่งเลยโอ้ยกากเลย
ผมไม่ได้เล่นอย่างนี้นานมากแล้ว
น้องโรลี่อย่าลืมเก็บบล็อก
ไว้เจอกันโลกหน้า
อย่าลืมเก็บบล็อกไปด้วยนะมันใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไรนะน้องเล็กวันหลังค่อยลองใหม่
เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่มีอย่างนี้บ้างเลยเรามันด่าเรากากเลย
เอ็กดีมันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนมุมมันต้องเปลี่ยนมุมมันไม่เอามุมเดียวกันวะ
มุมนี่แหละไปเลย
มันกะจะลงน้ำไง
เอ้ย
มันจะ
มันกะจะลงน้ำไง
จริงด้วย
มันจะลงน้
มันจะไม่ทำ
อ้าวคนอื่นโดนมาแล้ว
ำดู
โดนเลย
ดูให้ดีดูหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปั๊บ
ตาย
ไปเดี๋ยวนี้มันไปไกลกว่ามา
โอ้มันโคตรไกลเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้
เอ้ย
ไปไกล
ย
โอ้ย
วิธีทำ slime steel อ่ะมันใช้เหล็กหนึ่งก้อน sky slime หนึ่งลูกแล้วก็หินหลอมใช่ใช่ในนี้มันยังไม่มีหินเลยมันยังมันเลยไม่กลายเป็น slime steel เอาหิน cobblestone มาหลอมมา
เห็น
มันได้แล้วสำเร็จแล้ว
ฮะ
นี่คืออะไรเปล่า
ฮะมันเป็นสีเขียววะ
เป็นสีฟ้าแล้ว
อ๋อ อ๋อได้แล้วแล้วก็อย่างนี้ ฮอเหมือนเป๊ะ
นี่ไงฉันหยิบมาแล้วเอาไปดู
เหมือนหรือเปล่าแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่แบบเราทำสับด้านกันนะแล้วแบบเหล็กอยู่ทางล่างแล้วแบบ
ทำทำใหม่ถูกแล้ว
ถูกปะ
ถูกแล้ว
โอเคเธอทำใหม่หมดเลย
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอาให้เราดูดู
กลายเป็นก้อนเนื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ในมันอยู่ในท้องฉันละ
เย
เว้ย
้
โอ้พระเจ้า
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โฮลี่ครับ เสร็จแล้วขอบคุณมากเสร็จแล้ว
แล้วเราใส่เพชรไปใช่ปะมันให้มัน damage เพิ่มขึ้น
อัปเกรดแล้วเหรอ
โอ้พระเจ้าช่วยฉันเกลียดไอ้กาตัวนี้มากมันชอบมากินแครอทของฉัน เออโอ้แกทำอะไรแกดี
ขวานไง
โอ้เหล็กทั้งอันเลยมันทำอะไรได้ไอ้อันเนี้ย โอ้ my god
ก็
พลังจอนชาวไล่
ลองดูนะ
เฮ้ย มันกดขี้ขวาน
โอ้โหเฮ้ย
มันมันเป็นเส้นอะเส้นหนึ่งอะเรียบร้อยเรามีอาวุธประจำกายของเราจากการคราฟเองด้วยแล้วก็ทำภารกิจไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วเอาล่ะคนดูแล้วพวกเราก็เล่นมามากพอแล้วกับการที่พวกเรามาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันแล้วก็จัดการภารกิจของ mod Tinker mod หลอมแร่ผสมแร่ไปจนเรียบร้อยหมดแล้ว Huggy ที่มาแปลงร่างและช่วยเหลือพวกเขานี่ช่วยหรือว่าทำให้มันยากขึ้นวะช่วยช่วยเออไม่กวนพูดจริงช่วยเออเอาล่ะแล้วก็มาถึงคำถามที่น้องๆรอคอยกันในคลิปนี้โซเจอร์จะถามว่าน้องๆมีความรู้ในการหลอมแร่ผสมแร่น้องๆอยากจะหลอมแร่และทำอาวุธอะไรนะจ๊ะอย่าลืมตอบเยอะๆนะจะประกาศในคลิปถัดไปอาวุธอะไรบอกมาเลยชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์
ไม่ช่วย
Minecraft ต่อไปด้วยนะจ๊ะเราก็ต้องขอตัวลาไปกับเสียงบ๊ายบายของน้องโลลีน้องโลลีบอกบ๊ายบายคนดูหน่อย
บ๊ายบาย